เอา เปิดเป็นท่าไหนเป็นตัว
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
กำลังจะตำส้มตำให้น้องๆ
นี่นะคะ ครับ มื้อนี้ครับ ถือว่าเป็นลาภปากของทีมรถแห่มื้อนี้ครับผม ลาภปากอีหลีครับมื้อนี้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่สาวกาฬสินธุ์พลัดถิ่นนะครับ พี่ติ๋วนะครับ พี่ติ๋วสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ใช่
มื้อนี้มาเล่นงานรถแห่อยู่บ้านหัวนาคำ ซึ่งเป็นบ้านเกิดแม่นบ่ครับ บ้านพี่ติ๋วเองนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้เลิกจากงานแล้วนะครับ แวะมากินข้าวกับเอื้อยเฮานะครับผม
พู้นกับข้าวไปเบิ่งเลยมีหยัง
มีหยังแน่ วันนี้มีย่างหมูนะครับ
ระวังสังกะสี ระวัง
โอ้ ย่างหมูครับ อันคลิปเล่าแต่ละคลิปนี่กินข้าวอ้าง กินข้าวอ้างเอฟซี กินข้าวอ้างพี่น้องแบบ กินได้หิวนำหิวตามตลอด มื้อนี้ได้ถือโอกาสมาชิมฝีมือนะครับ
มันคือบ่แซ่บ
มันจืดแล้วแม่
มันจืด เพราะว่าเธอบ่กินโดน
ครับ โอ้ หลอดไฟ เอาหลอดนี่บ่ไปไต่แต่งหน้าอยู่ตารางเวที <laughs> วันนี้ทีมงานรถแห่ ลำเพลินเต้ยเสด็จรถแห่สาวน้อยนะครับ วันนี้เสร็จจากงานแล้วก็มากินข้าวกันต่อ ครับผม
โอ้ ได้ออกช่องแล้ว ช่องไก่นะครับ
ครับ อาจารย์ฝากผลงานเพลงนะครับ เพลงเจ้าคือม่วนแท้ อาจารย์
เดี๋ยว น้ำแดงนี่หมายถึง
ฝากผลงานเพลงนะ
หรือว่าอะไร เอาเหล้าใช่ไหม
น้ำอัดลมครับ
บ่เอาเหล้ากันแม่นบ่
บ่ บ่ครับ
บ่เอาเจ้าคนแม่นบ่ เอาคือเด็กดี
เด็กดี
คันสิเอาก็เอาโลด บ่ต้องทำท่าหรอก
สไปร์ก็มีด้วยจ้ะ
สไปร์ได้อยู่ครับ
<laughs> ไม่นี่ครับ ไก่เขาสุดยอดนะครับผม พี่สาวกาฬสินธุ์นะครับ อันเพลงหยังก็พ่อ หยังก็ น้ำบ่ออกบอก น้ำบ่ออกให้บอกอ้ายว่าติ
หลายเพลงอยู่ครับ ผลงานเพลง
อันผมมักเพลงน้ำบ่ออกให้บอกอ้ายนี่แหม
แต่ละเพลงนี่ยอดวิว 300 วิว น้ำบ่ออกบอกอ้าย
ครับ
เมียเฮาหรือเมียไทบ้าน
เออ โอ้ ขอบคุณครับ
ล่าสุดนี่ผลงานเพลงหันหลังให้ครับ กำลังเฮ็ด
อันเอา อันน้ำบ่ออกให้บอกอ้ายนี่แหม มันร้องว่าจั่งใดครับ
ลองสักคน
เซิมเปิ้นกันนะ
จึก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  ตอกให้ลึกๆ น้ำมันจั่งออก เฮ็ดเล่นมันบ่ได้ดอก เฮ็ดเล่นมันบ่ได้ดอก เดี๋ยวน้ำบ่ออก ฟ้าวตอกฟ้าวจึก จึก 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 บ่มีหยังดอกครับ เจาะบาดาล
เอาร้องให้มันอันนี้แหม ร้องให้มันจบแหม เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นบ่เคลียร์ได้นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิคิดลึก
เจ้า
เอาส่ำนี้เพิ่นคิดลึกเด้
ใช่ไปอัดอยู่ เฮ็ดดนตรีใหม่
เนาะ
มาตรฐานเลย
มาตรฐานเลยบ่ครับ เอาร้องรถแห่เฮานี่เนาะ แม่น จึก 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 ยังบ่นี่
ตอกลึกๆ ให้น้ำมันออก
ตอกลึกๆ ให้น้ำมันออก
น้ำจั่งสิออก เฮ็ดเล่นมันบ่ได้ดอก
เฮ็ดเล่นมันบ่ได้ดอก
เดี๋ยวน้ำบ่ออก ฟ้าวตอกฟ้าวดึก
นี่
ตึก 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 ลึก ตึก ตึก
สุดยอดอีหลีครับ เดี๋ยวเอามาลองอยู่ครับ เอามาเฮ็ดใหม่อยู่นะครับ
หน้ามอไซค์จัดเลย
โอ้ อีหยังนี่
อีหยังป๊อบ
ทอดปลาหมึก ทอดปลาอี
เหม็นเนาะ อาบอยู่บ่น้ำไหม
แน่ คนละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ออกไว้เลยกินเลย
ไม่น้ำ
อันนี้ปลาหมึก คนละปลา
หัวหน้าว่าใช่บ่แม่นนี่นี่
เป็นบ่
กินเดียวกันไหมครับ
กินเดียวกันเลย เอา
น้องป๊อบอาบน้ำแท้ๆเลย
เนี่ย ระวังสั่นน้องได้ดิ
ของ เดี๋ยว ของหมิ่นกินดีมีแต่หมีกับปลาหมึก
แม่นบ่
ครับ
ต่อชั่วโมง
โอ้ย บ่น่าย่างหรอก
ต่อชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวกินเลย
เอา เอา บักม่วงดกขนาดพี่น้อง บักม่วงต้นน้อยๆไหม อันนี้คือบ้านพี่สาวกาฬสินธุ์พลัดถิ่นนะครับ หนึ่งพี่น้อง ครกสากคู่ใจ
แม่น
ครับ
กระเทียมอยู่ข้างหลังลูก
โดยเฉพาะนี่ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หัวบักหอยนี่ โอ้ย สุดยอด บักเวียนนี่กินข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียว
ข้าวเดียว
เปล่าน้ำรถแห่นั่นแหละ
โอ้ ตีนึกว่ากินข้าวเดียว ข้าวเดียวหมด
เบียร์มาหาเอ่ยแล้วบักเวียนนี่
มากินอยู่เนี่ย สองคนนี่นะ
กินข้าวเดียวหมด
บักหุ่งกับฝานเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ โอ้ เคียงตำบักหุ่งเล่าคุณนะ
เอาไว้ตก ระวังหมดเด้อ ตำป่าเนาะ
ครกแรกบ่ครับ เอาจัดตามแม่ครัวเลยครับ ตามใจแม่ครัวเลยครับ อยากให้กินแนวใดครับ จัดเลยครับผม สูตรพี่ติ๋วครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ
สูตรพี่ติ๋วต้องเป็นพริกแห้งผสมนะคะ พี่ใส่ให้ลูกมา มาม่าแม่เอาเอง กำบ้านลงไปโลกไม่ต้องนับ
ตามอายุ
อายุไม่ต้องนับ
เต็มรถแห่มานี่ เฮ้ย คักขนาด สิได้มาอีกเด้อพี่น้อง บ้านหัวนาคำครับ วันที่ 27
ได้แน่นอน บอกแล้วว่า
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกไปแล้ว
บ้านใดบะนี่ คุ้มใดบะนี่
จักคุ้มใดบ่ฮู้ เพิ่นว่าติดต่อไปแล้ววันที่ 27 ว่าซั่น เพิ่นว่าสิเอามาอีกว่าซั่น ผู้หญิงเด้อครับ เป็นผู้หญิงเด้อ ผู้หญิงไหมครับ
ผู้หญิงดำๆ บ่
จังว่ากลางคืนไหม ผมเบิ่งบ่คัก
รวย เอาน้ำตาลปี๊บอยู่ตรงมุมนั้นให้หน่อยค่ะ
ผู้หนึ่งเขาติดงานบวชหลังสงกรานต์
แกะให้หน่อยได้ไหม แกะมา เอาช้อนมาใส่
ครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ โอ้
โอ้ แม่หมูใหม่บ่ ลืมไป
ครับ
มีจ้ะ มี อันนี้จะตำ ขนาดเนียนนี่นี่ นี่อยู่นี่ อยู่นี่เว้ย แมนขอมีดหน่อยได้ไหม
มีดครับผมมีด
มีดน้อยๆมีดสีดำน้อยๆอยู่ตรงไหนเอ่ยมีใครเห็นไหมคะ อันนี้มีดคมมาก
อันนี้บ่เคียยังครับเคียบ่คือเป็นจังซี่
บักเขียเลน
อ๋อบ่เคียเรียน
บักเขียงฮะ แม่นบ่
โอ้
นี่ครับผม
มีดคมจ้ะมีดของสวิตเซอร์แลนด์ หอบแต่มีดไหมพี่น้อง
มีบ้านเฮามันก็
<laughs> บีบว่าเขาต้องปาดอันปากโคกซะก่อน
ผู้ใด โดนระวังระวังสายไฟหน่อย ใส่ไปเลยเนาะเปรี้ยวๆเค็มๆ
มื้ออื่นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเพลงอุ๋งอิ๋งครับจบแบบบ่เท่เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง โอ้หอมบักนาวห่วยๆเลยพี่น้องครับ
เห็นบ่
ไม่หอดอัน
แล้วเราก็จะใส่ขาดไม่ได้ก็คือฝากหน่อยนะคะแซ่บไหม
ปลาร้า ครับผม
แซ่บไหมแซ่บบ้อแซ่บจ้า
โอ เนี่ย
จะเอาพระบิดาไหม
<laughs>
โอ้
โอ้หล่น
ปุ่นเน่อันนี้น้ำมะขามนะคะ
โอ้น้ำมะขามอันนี้สูตร
อันนี้ก็แซ่บไหมทุกอ้ย่าง
โอ มีน้ำมะขามพร้อมสำหรับใส่ส้มตำ
แต่ยังไม่วางตลาด อันนี้ผสมน้ำอุ่นน้ำซุปต้มสุก อ่ะ
ยัง
หาอย่างจ้า
หาหน้าเปิดเบียร์
ใครสิซิมให้แม่เนาะบัดนี้
ยั่วยั่วยั่ว
เอาซ่อนไหมแม่เจอตัวซิม มาลูกมา อันนี้ให้น้องสาวซิม
ซิมน้ำมันได้ซิมตอนมัน
ตัวเคยต้มเคยออกเคยมี
เสียบแล้วไหม
เอาอีหลีบ่
ผู้ใหญ่
เดี๋ยวเบาใส่อย่างอีก
น้ำซื้อๆได้เนี่ย
ผงชูรสใส่ไปครับผงชูรส
หอบหนึ่ง
<laughs>
เค็มปิดเลยแซ่บละแม่
ถ้าก็สิเอาเส้นใส่อยู่นะ
บ่เข้มแต่ว่าเดี๋ยวมันน่าลงอีกจังนิดนึง
นี่
พอดี
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกเลย
อิหยังครับนี่ เอาน้ำบักขามมีแบบข้นกับแบบบ่ข้นบ่ครับ
ใช่ค่ะ ไม่อันนี้ไม่ผสม
อ๋อยังไม่ผสมอ๋ออ๋อครับ
อันนี้ผสมน้ำสุก แล้วก็จะใส่
ใส่เส้นบักฮวงครับพี่น้องครับ
บักฮุง กรอบไหมกรอบมาก
กรอบแล้ว
จริงๆเราต้องเทออกด้วยนี่
แต่มันจืดไม่มาก
บ่หวานนะ
ลืม นี่
เนี่ยพี่น้องครับ
เราจะตำป่าใส่หัวหอย
ใส่หัวหอยโอ้นี่แหละแนวมักครับ
นี่ล่ะ เดี๋ยวตำอีกโคกนึงไปทั้งพุ่น ลูกเมียน้อย ใส่ละกระปุ้นอยู่ใส่บะเนี่ยเอามาไหม
ตำป่านะครับ
แกเดี๋ยว อันนี้บ่เผ็ดด้วยจ้ะ
บ่ถือกันกับเบียร์ กินโค้กกินรถมันบ่ถึงกับเบียร์เด้บักนี่ สำคัญกับบักทุเรียนนี่
อนิสากับพลากรไม่ได้มาเลย
กับเหล้ากีจุ่มจุ่มกินจุ่มจุ่ม
ตำป่าค่ะ รอบดึกนะคะ
หอมห่วยๆ เลย
พูดแล้วโอ้โห คนสิเลี้ยงคนนะ ไปกินไก่ย่างคนสิเลี้ยงคนนะ ก็เลยว่า คนมันหมา
ขอจานไหมน้อง
โอ้ย ถึงทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
บ่แซ่บดิเว้ย เพิ่นอิ่มปลาหมึก
ปลาหมึกที่ใส่เหือ
วันนี้
กันแม่กันนะ
คุณไปกินทุกคนสุกเลยไป
ก็ไปให้มันก็ไปทำกัน
ถึงทั้งไทยทั้งลาวเนี่ย
มีไหนอ่ะ
ผู้ใด
มือคนไหม
พลากรอ่า
มือมันเอาไปแห่น่ะ มือมันล่าน่ะ มันถือเนี่ยน่ะ แล้วก็มือบ้านเมื่อก่อนที่มันออกล่าเมื่อกี้เนี่ย ถือเนี่ยน่ะ ธรรมดาเด้ มันเป็นปอบเด้
เออ ผู้ใดเป็นปอบ
เรียกผู้เดียว
ถือเลขผู้เดียว ถือดูหลายก็เลยว่ามันเป็นปอบ
อย่าเว้าแฮง บ้านนี้เพิ่นปอบหลาย
เนี่ย ว้าว
เอาไปทางพุ่นกัน
นะครับ
เอาไปทางพุ่นกัน
อเด็กเสิร์ฟ
หอมมาก หอมเหมือน
คือสิเพิ่นไปรอบนี้เพิ่นคือสิบ่ทวงกินไปอีกเฮือหรอกเนาะบัดนี้เนาะ
ทวงคือเก่า
มัน
ห้ามทวง คันทวงตีกัน อันนี้ก็เก่าอีก ตำปะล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 ะ
เออ ไม่เห็นไก่เฉยแล้ว
ยอดครับผม
พันหนึ่งมาครับ
เอาไปเลยครับ แล้วทีนี้
ไปเฮาไว้ซะดิ
เกินครับ ราคามาตรฐาน เสียงชาวชาติ
ตัวเด็กครับผม มาแล้ว มาแล้ว
บอกแล้วครับ
ถือว่าบุญหลายสายเงา ได้มาเฮ็ดบุญร่วมพี่ติ๋วและพี่สาวกาฬสินธุ์ครับ ถือว่าทำบุญ
แรกทอนเลยครับ
ครับ ขอทอน 500 เนาะ
ขอทอนทอนได้เลยครับ อนุโมทนาบุญกับทุกทุกคน ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดี ขอให้ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ทุกคนเลย สาธุ ผีตื่นกัน อ่ะ สาธุ สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ แล้วก็เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกทุกคน สาธุ
สาธุครับ
อันนี้ทีมงานของ
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วย 1 ครับ
ติดต่อได้เลยค่ะ ในเพจของ
ติดต่อได้เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ติดต่อได้กับบอสโจ สาวนุชเลยนะครับ แล้วก็ติดต่อผ่านพี่ติ๋วได้ก็ได้ครับผม ติดต่อผ่านพี่ติ๋วพี่สาวเฮาก็ได้นะครับ อยากได้รถแห่
ได้
ครับผม
นะ เดี๋ยวพี่จะไปพูดในเพจให้
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณสาธุทุกคนเด้อ คนสวยทุกคนค่ะ
สาธุ เพราะว่าจะบ่แตะครับ สองสองหนึ่งสองมันใส่ก็แล้วแต่ได้เงินเลยวะ
วันนี้
ยิ้มยืดไกลพี่น้อง ยิ้มอยู่เอ้าเห็นได้เป็นเจ้าตรงนี้วะ
ลำเพลินเตอร์เสด็จ
ลำเพลินเตอร์เสด็จดูสิ
แซ่บหลายพี่น้อง
หิวข้าวกันดูสิเนี่ย
สุดยอดดีครับฝีมือพี่ติ๋วตำบักหุ่ง
อร่อยมากเลย เดี๋ยวคอหมูย่างตามมานะคะ กินกินลูก เดี๋ยวจะให้ตำอะไรบอกมา เอาสปายมาตรงนี้ด้วยลูก
บอสเลย กระบัดบอสระเบิดอยู่กระบัด
เอาอะไรบ่
กินก่อน
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลงไปส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ
หมึกบอดไก่
เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
หมึกบอดมันไกลกว่าได้มันไป